สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้องพร้อมกันนี้กระทั่ง FC อีหลาน้อยทั่วโลกนะคะสำหรับคลิปนี้ว่าเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยพี่น้องนะคะ มื้อคืนนี้เป็นการไปทำการแสดงอยู่ที่เอ่อรามคำแหงนะคะ พี่น้องหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ พี่น้องอยู่ที่ใดนะคะ อยู่เขตหัวหมากบางกะปิเนาะพี่น้องกทมซึ่งก็มี FC ไปโอ้บอกว่าแน่นขนาดคือเก่าอายะคือเก่านะคะ พี่น้องถ้าว่าอายะนี่ต้องยกให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวลีเด็ดของบอสโจนะคะ แล้วก็อายะอีหลีคำว่าอายะนะคะ พี่น้องแปลสักหน่อย แปลว่าหลายบักคักหลายโพดโพหลายที่สุด มากอย่างแน่นขนาดนะคะพี่น้องเออภาษาไทยแบบชนิดที่ว่าแน่นเลยนะคะ พี่น้องประมาณนั้นนะคะคำว่าอาญะนะคะ แล้วบัดนี้มื้อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ พี่น้องที่บอสโจเราได้สัมภาษณ์เอ่อพี่น้องนะคะ พี่น้องสายเลือดเดียวกันนะคะเป็นลูกของแม่ป้าว่าซั่นลูกสาวของพี่สาวเอ่อพ่อสงกรานต์นะคะ พี่น้องเพิ่นก็สิมาอยู่กรุงเทพพีละนะคะ เพิ่นเองก็เลยมาเยี่ยมเยือนหลานนำนะคะ มาฟังมาเบิงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่แม่นแต่เป็นญาติซื่อๆเป็นข้อหมอลำพร้อมว่าซั่นนะคะ พี่น้อง เพื่อพอดีบอสโจก็เลยถามถึงว่าเป็นจังไดมาเห็นอ่าคณะเอ่อวงได้เฮ็ดขึ้นมาใหม่ในรอบนี้นะคะ พี่น้องได้มาพ้อกันในคราวนี้เป็นจังไดให้บอกว่าไอ้เพิ่นเองจับประเด็นได้ว่าเพิ่นบอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งแม่ว่าซั่นสมัครคักแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าร้องเพลงบุษบาแม่ว่าซั่นพี่น้องแอดเพิ่นเองก็มีเพลงบุษบามาให้ฟังเด้เออไอ้เพิ่นเองไปหยิบยกมาให้ฟังนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ฟังยาวๆในจักหน่อยนะคะ ตอนก่อนเอ่อเริ่มต้นนี่ให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายไอ้เพิ่นจะให้ฟังแบบจักท่อนหนึ่งเต็มๆนะคะ พี่น้องเอาแต่บอกเลยว่าคำว่าบอกว่าตอนนี้อีหลาน้อยถือว่าเป็นเรื่องเล่าของเอ่อเสียงแตกสาวนะคะพี่น้องจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ผ่านอ่าเมื่อกี้มันหนาฝนเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยเองก็มีการอ่าหวัดลงคอในจักหน่อย แต่บอกว่าสำหรับสองสามมื้อคืนหลังเนี่ยโอ้ยเสียงบอกว่ามาเต็มพี่น้อง ต้องฟังด้วยตัวเองนะคะ พี่น้องทุกสิ่งแนวนะคะ ที่ได้หยิบยกมาบอกให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ และที่สำคัญก็คือ เรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งแล้วอีหลาน้อยเป็นไผเออเท้าความอีกหน่อยนึงอีหลาน้อยเป็นลูกสาวเอิ้นว่าเป็นลูกบุญธรรมของบอสโจเด้อพี่น้องนะคะพร้อมกันนี้ก็ถือว่าบอสโจมีลูกทั้งหมดสามสาวนะคะพี่น้องนับมีอีหลาน้อยมีลำเพิ่นแล้วก็มีลำแพนนะคะพี่น้องบอกเลยว่าสุดๆสำหรับเรื่องราวของสามสาวน้อยนี่นะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความผูกพันนะคะพี่น้องก็ได้อยู่นำกันมาเอ่อย่างหน่อยก็สามปีเขานะคะพี่น้องเสียสามปีแล้วนะคะส่วนน้องลำเพิ่นนะคะพี่น้องไปไปมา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 ไปไปก็เห็นอยู่แล้วว่าหลายเทื่อหลายครั้งน้องลำเพิ่นเองนะคะพี่น้องได้ขึ้นไปเต้นน้ำเอื้อยนะคะพี่เป็นคนร้องน้องเป็นคนเต้นกะออกเยอะนะคะพี่น้องไปฟิชเชอริงกับพองนะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้น้องลำเพิ่นนี่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเด้อพี่น้องเด้อคิดเบิ่งคำว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเพิ่นเว้ากับพ่อว่าเพิ่นอยากจะหัดร้องเพลงนะคะพ่อก็พยายามสอนลูกนะคะให้ฮ้องให้ถือคีย์นะคะหลายครั้งนะคะพี่น้องถ้าบอกว่าย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆสิเห็นน้องลำเพิ่นหัดร้องเพลงแล้วก็บอกว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอยากมีมาไล่คือพี่ไอดอลพี่อุ๋งอิ๋งว่าซ่านเบิ่งดูน้อยๆนะคะแล้ววันนี้อยู่หลังเวทีนะคะช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเพิ่นก็ได้ไปนำแม่นะคะพี่น้องก็คือซอนุชนั่นเองซอนุชก็ไปนะคะได้มีน้องลำเพิ่นลำแพนนะคะน้องลำแพนก็ไปนะคะแต่ว่างๆนะคะพี่น้องมีภาพน่ารักน่ารักมาฝากนะคะน้องลำเพิ่นเพิ่นวาดรูปพี่น้องเพิ่นก็สิได้แผ่นวาดรูปเพิ่นมานะคะพี่น้องเพิ่นวาดแล้วเพิ่นเขียนว่าพี่อุ๋งอิ๋งเบิ่งพี่น้องมีความน่าฮักบ่พี่น้องตรงนี้ถือว่าเอามาตอนมาฝากเนาะพี่น้องเนาะเอาจังสั้นนะคะถือว่าเป็นความน่าฮักที่น้องมีให้พี่สาวคนโตกันแล้วกันนะคะเอาหยิบยกเรื่องเล่าของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยน่ารักน่ารักหลังเวทีมาฝากนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เฮาจะเห็นอยู่บ่อยครั้งนะคะพี่น้องเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งปวงก็คือเรื่องเล่าของครอบครัวนะคะในครอบครัวนะคะบอสโจเองนะคะเพิ่นเองบอกว่าเพิ่นคุยกันกับซอนุชเพิ่นอยากได้ลูกสาวสามคนลูกชายอีกผู้หนึ่งนะคะพร้อมกันนี้อายุอานามก็หลายขึ้นนะคะพี่น้องก็เลยมีลูกสาวได้แค่สองคนนะคะต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าอีกผู้หนึ่งนี่สิเอาผู้หญิงหรือผู้ชายบอสโจก็ยังคงอยากได้ผู้ชายอยู่นะคะพร้อมกันนี้ก็อีหลาน้อยเขามาเติมเต็มพอดีก็เลยเป็นลูกสาวสามครบแล้วสำหรับลูกสาวนะคะบัดนี้เพิ่นก็เลย ปรึกษาหมอนะคะไปไปมาๆตอนนี้มีน้อง YouTube นะคะพี่น้องอยู่ในท้องนะคะ มานำกันนะคะ ถือว่าครบนะคะสามสาวและ หนึ่งหนุ่มนะคะ พี่น้องอยู่ในท้องเดี๋ยวก็ได้คลอดออกมาเอิ้นว่าน้อง YouTube นะคะ พี่น้องเอาตามนั่นนะคะ พี่น้องส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดเพนเองสิมีเพลงเอ่อให้ฟังนะคะ เพลงของอีหลาน้อยนะคะ พี่น้องค่ะขออนุญาตหยิบยกมาให้ฟังเป็นบางช่วงบางตอนก็แล้วกันนะคะ อยากให้ฟังว่าซุ้มเสียงของอีหลาน้อยเป็นจังใดนะคะ สมคำล่ำลือบอนะคะ พี่น้องเอาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามรับชมนะคะบอสโจกับอีหลาน้อยเพิ่นก็ฝากช่องให้กับแอดเพนนำต้องขอบคุณในความกรุณาของอีหลาน้อยกับพ่อนะคะ ที่ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะจ้าเด้อที่เขามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องนำนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะคอมเมนต์นะคะ อยากจะแสดงความคิดเห็นกับคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ เชิญติดตามรับชมค่ะ
บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม ลอแมลงมาดม มาทั้งป่า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ